เอาละครับมาถึงจำอวดหน้าม่านนะครับช่วงนี้สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิตนะครับ เออโอ้โหมีโต๊ะจงโต๊ะจีน งานอะไรกันเนี่ยฮะ
เอาเท่งสวัสดี
วันนี้
โอ้
อะไรเนี่ยงานอะไร
อ้าวขึ้นบ้านไม้เนี่ยนิมนต์พระไว้แล้ว
อ้าวจะไปไปรับท่านเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ขอบคุณมากคุณเท่งเอ้ยงานใหญ่คนเยอะวันนี้ เออเออเออเอย สวัสดีทุกท่าน วันนี้เป็นงานบุญบ้านใหม่ เหตุผลและที่จัดงาน ก็เพราะเมื่อวานฉันลงจากบ้านไป เป็นเพราะผมเผลอลงจากบ้านเลยต้องจัดงานขึ้นบ้านใหม่ สิ้นเปลืองแท้ๆแย่และตะโยงต่อไปนี้จะไม่ลงจากบ้านไปไหน เอ๊ะตอนนี้ก็ถึงเวลา ถ้าแขกไม่มาขอให้มันตาย
โอ้
โอ้
มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าถ้าไม่ทันเวลาเห็นท่าต้องตาย
โอ้
สวัสดีครับท่าน
อืม
เจ้าของบ้านอยู่ไหน
โอ้โหฉันนี่แหละเจ้าของบ้าน
ฮะ เอ้าได้การ์ดเหมือนกันเหรอ
เออ
ใครไปแจกให้ฮะ
โอ้โห
ฮะ
พูดไม่รู้เรื่องหรือไงเล่านี่แกเมามาจากไหน
ฉันไม่ได้เมามา
เออ
ตั้งใจว่าจะเมาไป
แกได้การ์ดหรือไงไหนละซอง
โอ้ยซองไม่ตั้งไม่เป็นไร ไม่ต้องห่วงไอ้เรื่องสตุ้งสตังเนี่ยไม่เชิญฉันนั่งไม่เสียดายไง
อ๋องั้นเชิญนั่งที่เก้าอี้
อ้าวแล้วมีอะไรกินไหม
หิวเหรอ
อยากกิน
เฮ้ยไม่ต้องกินไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่ฉันก็ไม่ค่อยมีเวลากิน
ไม่มีเวลากินก็ไม่เป็นไร
อ่า
งั้นก็ตักเอาไปกินบ้าน
อ้าวงั้นตักให้ฉันได้ฉันจะรีบไป
อ๋อเอาอะไรใส่ดีวะ
ฉันมีปิโตมาไม่ต้องหาอะไรใส่ น่ากินทั้งนั้น
เออ
ตักจากจานเอามาใส่
โอ้
ตักไอ้นี้ ตักไอ้โน่น
โอ้
เอาไอ้โน่นเอามาใส่
เออ
ตักไอ้นี้แล้วก็ไอ้นั่น
เออ
ไอ้พนันเอามาใส่
โอ้
เต็มแล้วครับกลับก่อนนะ วันหลังจะมา
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร อะไรเนี่ยมันย้อยลงมานี่ผักบุ้งหรือว่าลากไส้
โอ้ยลากไส้ที่ไหนแล้วโอ้โห
เออ
นี่ลากปินโตไม่รู้จักไง นี่แหละเขาเรียกว่าลากปินโต
เออ
ไม่รู้เลยโอ้โห แกจะตาย
อ๋อ
ไปละ
สวัสดีครับคุณพี
เฮ้ยก็รีบเข้ามาสิจะได้รีบไป
่ เฮ้ยจะรีบไปไหนกันเล่า
เอามีกับข้าวแล้วอยู่ไหม
ขอบคุณครับพี่ที่มางาน
นี่ฉันเจ้าของบ้านแกเป็นใคร
ก็ฉันจะมางานศพเออว่าบ้านนี
ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ย้วเดี๋ยว
วันนี้ขึ้นบ้านใหม่
ถ้ามันจบหิ้วเป็นโตไปสองอันพอ
อ้าวขึ้นบ้านใหม่ทำไมตายไวจัง
โอ้ยยังฉันยังไม่ตาย
อ๋อยังไม่ตายขอโทษครับ
เออยัง เออ
เอ๊ะซองเจ้าภาพบ้านนี้อยู่ไหน ซองนี้ก็ไม่ใช่ของบ้านนี้อ๋อของบ้านเมื่อตะกี้ฉันลืมให้หรือว่าจะเป็นซองนี้เอ๊ะซองนี้มันก็ไม่ใช่ซองเจ้าภาพบ้านนี้อยู่ไหนวะ
วันนี้แกจะหาซองเจอไหม ซองบ้านฉันเป็นอย่างนี้
อ้าวอยู่นี่นึกว่าหายไปไหน
อ้าว
ทำบุญด้วยนะครับเอาไปเลย
เออ
โธ่เอ้ยหาเจอจนได้
เออ จัดงานทุกทีก็กลุ้มใจทุกทีก็ต้องมีคนอย่างนี้ทุกงานไป
เอชาเอชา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 หน่อยแม่
หน่อยแม่
เออ
เอาเลิกแล้วไหมนะ เลิกแล้วเหรอ
แล้ว
เออไหมอ่ะ
ก็เตรียมปิ่นโตเรามาต้องสองอันนี่ฉันเตรียมปิ่นโตเรามาต้องสองอันดูสิไม่ทันซะจนได้
เอชาเอชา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 หน่อยแม่เออ
เราจะร้องให้เอชาทำไมเนี่ยเออเออ
เป็นไร
มันจบแล้วร้องให้เอชาเฉย
พระไม่ว่าง
อ่ะทำไมอ่ะ
ติดงาน อ้าวจำอวดหน้าม่าน
ครับ
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะฉ่อยเรื่องอะไร
เออ
ติดตามติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้คุณพระช่วยลาไปก่อนสวัสดีครับ
เดี๋ยวดูกัน
คุณพระช่วยเสาร์หน้า
มึงมันแค่ดอกฟ้าลูกกูมันหมาวัด แน่จริงมึงมากัดกับลูกกูไหม ถ้ามึงกัดลูกกูก็กัด ลูกกูเคยกัดหมาตาย